ตามันก็เดินไปหาหลวงตาบางทีไม่เจอมันมันก็เดินไปหาหลวงตา
เอาเหรอ
เดินไปเรื่อย
ไปรอหน้ากุฏิไปหา
ๆหรือ นู่นรู้นี่ของเขาในหมู่บ้านของเขา
ตัวตัวไม่ใหญ่นะแต่ตัวมันกลมอ้วนอย่างเงี้ยมันก็เป็นลิงไซส์ธรรมดาแต่มันกินเยอะมันอ้วน
ใช่ครับ
เจ้าตั้งมา
ไซส์
พี่ที่เกาไหล่ตลก ถูกใจทุกอันนี้ป่ะ
ชอบอะทั้งวันถ้าอยู่อย่างเงี้ยทั้งวันอยู่ได้ทั้งวัน
โอ้
ลิงที่ไหนปกติลิงจะแบบดื้อนิ่งนิ่ง นิ่งๆค่ะ
นี่มันแก่แล้ว
ที่ก็นั่งเล่นชิงช้ามีคลิปหนึ่งที่ผมไปลงนั่งเล่นชิงช้าตัวเดียว
ตอนนั้นเล่นช้า
เยี่ยมเยี่ยม
เล่นชิงช้านั่ง
หาอะไรเล่นหาอะไร ไงดีไหม
อืม
เปิดเลยไหม
เธออยากดูเขา
ก็ดูแล้วก็ดูแล้วรูปแล้วพอแล้ว
เนี่ยหนูว่าเขา
ฉันเนี่ย
หนูว่าเขาน่าจะเล่นลูกบอลนะ
หลับไปเลย
มีคนอยากมา
อ๋อ แต่เจอตัวจริงอะนะ
ยังไม่มีเวลาตั้งนานแล้วจะมามาไม่มีเวลา
จ้ะ
มีตุ๊กตามาวันแรกมันเล่นอยู่มันหลังๆมันก็ไม่เล่นหรอก เอาไว้ในบ้านมัน
เขาวางเองเหรอคะ
ใช่มันเอาเข้าไป
แต่มันไม่เข้าไปนอนใช่ไหม
หนูต้องการเพื่อน
ไม่นอนครับไม่นอน
ไม่นอนนะ มีที่หนึ่งที่นอนให้ไม่นอนนะ
เหรอ
ขึ้นนอนบนหลังคาบนต้นไม้
ต้นไม้หลังคา
เอาฝนตกกับตกก็เข้าไปหลบ
มันตกบางทีมันนั่งตากฝนเลยมันไม่ลง
ละ
ใช่ครับ
เออ
เรียกไปเฮ้ยมันก็ไม่ลงหรอกบางทีตอบ
เป็นหวัดนะ
จะได้อาบน้ำตอนฝนตกกันแหละ
จริงต้องหาพวกหมอมาตรวจว่า
ใช่
ใช่
เดี๋ยวลูกศิษย์พระอาจารย์ที่เป็นหมอก็เข้ามาเอง ยกเนาะ
ไม่มีไม่กินกิน
โหจริงจังมากเลยอ่ะ
ไม่กินหรอกเขามาให้มาให้ตั้งไว้มันก็ไม่กินหรอก
อืม
กินถั่ว
มันเล็กชอบทัวร์ทัวร์
เป็นขนมมามาให้เนี่ยไม่เหลือเนี่ยแย่งกันคามือเลยไม่อยากเอามา
อืมใช่ ก็ได้นำมันอ้วนมันไม่ขนมมันมีพวกโซเดียมเยอะเกลือเยอะ
ใช่ครับ
มีเกลือ
ผล
คือให้
ร่วง
พอเวลาไลฟ์สดเวลาไอ้นี่ไปปุ๊บเอาขนมให้ปุ๊บปัญหาเกิดเลยเนี่ยทักมาส่วนตัวละไม่ใช่เจอมาแล้ว
ใช่ใช่เพราะตามหลักจริงอะลิงมันไม่กินพวกนี้อยู่แล้ว
เขาแก่แล้วไหมคะผลน่าจะหลุดปะ
ธรรมชาติมันก็จะกินพวกผักผลไม้แมลงเท่านั้นแหละพวกขนมเนี่ยไม่
อ่ะเอาข้างไหนอ่ะเอาข้างไหนอ่ะ
คัน
คันคัน เอาข้างไหนเออเกาไม่ถึงอ่ะ
เกาไม่ถึงไงตรงนั้น
ปล่อยก่อนก็ปล่อย
อืมเกาไม่ถึงอ่ะเอาไงอ่ะเอออ่ะ
อ่าอ่าอ่านี่เอาตามสบายสิ
เอาออกอ่ะอ่ะโอเค
FC มาก็จัด FC ท่าพิสดารนะจ๋อ
เอาเลยเต็มที่ ก็ตรงนั้นมันเกาไม่ถึง เอาไงอ่ะ
เอาก็ปล่อย
เกาตรงนั้นเกาตรงนั้น
แน่นี่โชว์ไข่แล้ว
เอาก่อนเออ
เออมันชอบนอนแบบนี้มันชอบมันชอบจับขาต้องนอนตรงนั้น
ดอกต้นโชว์ไข่ก็นะ
อ่ะชยุทธ
เอาเอา
เธอไม่ถ่ายเลยเนี่ยท่าประจำเลย
ถ่ายไปถ่ายถ่ายถ่ายไปเก็บไว้ดูครับบางที
เอาน้องหลับ น้องหลับ
ถ่ายเก็บไว้ดู
อ่ะน้องหลับขอพี่เขาถ่ายหน่อยนะพี่เขามาดูน้องอ่ะ พี่เขาชวนพี่มาดูน้องอ่ะเขาคิดถึง หนูก็งงว่าเขาดูอะไรวัน
<laughs> มีเพจ
ๆแรกๆอะหนูงงมากเลยว่าเขาดูอะไร
มันก็เด้งขึ้นมา
มันจะมีเพจของอาจารย์ที่ไลฟ์สดทุกวันสอง
อ่ะ
อ่า
เวลา
ใช่ตั้งแต่แรกๆเลยตั้งแต่ยังไม่ขังกรงอ่ะ
ใช่
ใช่
แล้วเขาก็แบบว่าเดินวันพระเขาไปเลือกของกินอ่ะ หนูก็สงสัยพี่ดูอะไร เขาดูอะไรของพี่
เพราะปกติหายากพวกลิงเชื่องอ่ะไม่ค่อยนั่นหรอก
ใช่ แต่เขาเก่งมากเลยอ่ะ ดี
ลูกไข่ได้ป่ะลูกไข่ได้เขาบอกจับไข่ได้
จำได้
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันกลัวมันมีมดไงใช่ปะจับกัดน้องก็ปะ กัดน้องไหมอ่ะ
ครับ
จับไข่จ๋อที่เผื่อจะเฮง
เฮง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 
อ่าลูกลูก
โอ้ยคันคันคัน
เลย
โอ้เหยียบเขา
คันคันเออคัน อะไรกัดก็ไม่รู้ อะไรกัด
อ่ากะให้หน่อยที่ตรงนั้นน่ะบอกคันตรงนั้นน่ะอ่าอ่า
ไหนไหนอ่ะอ่าเนี่ยเหรอ
ชอบเลยอย่างเงี้ยชอบ
จอ
แอะแอะ
อ่า
อ้าว
อ่าอ่าอ่า
นั่งอยู่ที่นั่งอยู่ที่นั่งอยู่เฉยครับ
จ๋อ
นั่งอยู่เฉย นั่งอยู่เฉย
เฉยๆอยู่แล้วหนูเฉยๆอยู่แล้ว
เออนั่นแหละครับ ยิ้มให้เฉยทักทาย
มันตกใจมันตกใจมันตกใจ
เอาตรงไหนอ่ะ ตรงนี้เหรอ
ตรงท้องเอาตรงท้อง
เอาตรงท้องอ๋อ
นะฮะตรงท้องตรงใกล้ๆขา
ตกใจตกใจยิ้มยิ้ม
อ๋อ สวัสดีครับ
ตกใจ
ยิ้มให้ เอฟ ซี แล้วจ๋อ
แต่เขาไม่เกาให้ได้เรียบร้อยอะเนาะ
เกาไงเป็นคนเกาเขารู้อยู่แล้ว คนนี้เป็นคนเกาใช่ไหมลูก เป็นคนเกา กี่นาทีแล้วสี่สิบนาทีได้ไหม สามสิบนาที
บอกพอแล้วพอพอแล้ว
พลิกซ้ายพลิกขวาอยู่เนี่ย ว่าไงลูก
ปลา ส่งให้กัน
หนู
เอา
หนูว่าตลกทำไม หนูว่ารักทำไม
เออ
ตัวเจ๊เจ๊พามาทำอะไร
คนจีนเห็นก็ตกใจอ่ะ
น้องลูกได้ด้วยเหรอ
เออใช่ไหมปกติอะไม่มีหรอกลิงพวกนี้จับไม่ได้อยู่แล้วตาย มันจับได้โอเค
น้องไม่หลับเหรอลูกน้องก็หลับได้นะ
ต้องลุกเดินหนีเดินหนีเดินเดินตาม
เออ
เหรอ
เจ๊ลองทำ
เดินหนีเดินตามหาจริง
จริงปะ เขาจะโกรธเราไหมอ่ะ
หาคนเกาให้เลยแหละ
กลัวเขาโกรธอ่ะ
ไม่ก็ลุกมาเดี๋ยวมันตามมาก็มันก็นอนข้างๆแหละ
เขา เขาเขาไม่โกรธหรอกครับเขาเดินตามเรามามาง้อให้เราเกาให้
เหรอ
ไปมันขึ้นมานะ
ไปไหนอ่ะ
ลองลองลุกดิ
หลับแล้วใช่ไหมหลับแล้วไปก่อนนะ
เออลุกดิลุกดิ
โอ๊ยเขาหลับแล้วเขาตาบอด
ลองนั่งตรงนั้นดิ
เนี่ย
ลองละลองละ
อ่ะ เขาหลับแล้วไปแล้วนะ เขาหลับแล้ว ง่วง บ๊ายบาย
ง่วงตลอด
เขาง่วง เขาง่วงเขาง่วง
ปากทาง
ฝากตังค์ด้วย
ผ้า
ขออนุญาตเอาลงช่อง YouTube เด้อ
ค่ะไม่สวยนะคะ เอฟ ซี ไม่ค่อยสวย
ไม่เป็นไรฮะ แล้วกล้องสวยอยู่แล้วฮะ คันนี่จ๋อ กินไหมนี่ กินส้มไหม จ๋อครับ กินส้มไหมนี่
ที่อะไรเนาะเดี๋ยวผมจะได้
อะไรบอกว่าพี่อ่านพี่รันพี่ฟาง
ไม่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 หรอกไม่หรอกไม่ต้องไปบอกหรอกไม่ประสงค์ออกนาม
ไม่บอกน้องนี่บอกน้อง
อ่าเราไม่ประสงค์ออกนาม
เออ
ทำบุญอย่าหวังผล
อื้อหือกินเต่าแล้วนี่
แกบอกเขาบอกเขาแค่นั้นแหละ ฝากตังค์ไว้ซื้อผลไม้นะพี่
อ่
แข็งแรงแข็งแร
จ๋อ
าอ่า
งนะ
เออแข็งแรงแข็งแรงแล้วเจอกันใหม่นะ
นั่นแหละ ตาม
ไปเรากลับกรุงเทพ
เขาง่วง
นะเดี๋ยวไปดู
ที่ไหน
ไปไปกราบพระอาจารย์ก่อน
ก็ไปไหว้พระมาไม่ไหว้พระเลยมาหาจออย่างเดียวเลยไม่ไหว้พระเลยเหรอไหว้พระก่อนไป
มาไม่ไหว้พระมาหาจ๋อไม่ใช่แล้ว
ไม่ก็ตั้งนี่มาหาเขาก่อนแล้วครับตั้งคนหาพระ
เออนั่นน่ะสิอะไรเนี่ยเรา
แล้วพระอาจารย์รับ
จ๋อไอ้จ๋อ เอฟ ซี กลับแล้วจ๋อ แล้วแต่เราละ
อยู่กุฏิไหนอะคะ
นี่ก็ตีสีฟ้าข้างหน้านะฮะ จ๋อครับ จ๋อครับ
แล้วแล้วพระอาจารย์
มันหลับแล้วนี่ จ๋อ นี่เร็ว กินส้มไหมนี่ ส้มราคาแพงนะนี่จ๋อ ถ้าเก็บไว้ให้นี่มาเร็ว อิ่มแล้วนี่วันนี้ เอฟ ซี มาหาเยอะเลยอ่ะ เห็นไหมครับ ทำอะไรฮะ อ๋อเล่นนี่นะสนุกขนาดนั้นเลยเนี่ย อื้อหือ อื้อหือ กินไหมเนี่ย กินไหมครับ ดมดูหรือยังเนี่ย แซ่บเด้